สวัสดีครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านครับ สู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้มาอัปเดตอาการแสนดีหน่อยครับ หลังจาก ฉีด ตัว ฮอร์โมนตัวสุดท้ายเข้าไปเป็นยังไงบ้างครับ เละมากเลยครับ อู้จิมี่บวมขึ้นมากเลยครับนี่ เหมือนเป็นถุงน้ำห้อยเลยนะ คิดว่า <laughs> น่าจะพรุ่งนี้แหละครับตามโปรแกรม คอกเละครับ เละจัดเลย ครับดูหน่อยครับ ก็ยังไม่บวมถึงที่สุดนะ แต่ก็มันเงาขึ้นมากเลยครับ บวมขึ้น แต่ยังไม่ถึงที่สุด ตอนนี้ก็ถ้านับจากตอนฉีดยาก็ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้วครับ ตอนนี้ก็ เอาวัวเข้ามาเก็บในคอกหมดแล้วครับเดี๋ยวไปดูควายดีกว่า พอ เอาวัวเข้าคอกหมดแล้วควายก็จะ <laughs> เดินเข้าคอกเองครับ ตัวแม่นี่ดื้อนะ ตัวลูกนี่เข้าไปหมดแล้วครับ มานุ่นมาเร็ว มา ไปเร็ว ไปกันไป ไปเร็ว ไป ไปโดนอะไรมานี่ เนื้อหนังแตกใช่ครับ หรือว่าเขาอ้วนขึ้น ไปนุ่นเข้าไปเร็ว <coughs> เอาแม่เก่ามาเข้าไปก่อนครับไปเร็วเข้าไป นี่นี่ มาเร็ว มาคุณแม่เขาโง่ ไปเข้าไป เข้าไปเร็ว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  ทองนี่ แววเป็น จ่าฝูงดีกว่าอีกนะ กลางคืนก็จะมาขี้รวมกันตรงนี้ครับ ตัวที่ปล่อย เขาจะ ขี้หรือเปล่านี่ เจ้ากำได้กิน แสนดีครับ แสนดีจะเป็นสัตว์ ไอ้นี่มันรู้นะ <laughs> นี่ดูครับ นี่ เห็นไหมครับ ไอ้นี่มัน ยิ่งกว่าไอ้หมื่นอีกนะ สุดๆครับเจ้านี่ไป ไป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  ไปเร็ว ประสาทรับกลิ่นดีมากครับ ไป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  ควายจะจูงง่ายกว่าวัวเยอะครับ ทุกตัวเลย ยกเว้นเจ้านี่ คาราบาวนี่ยังไม่ได้สนเขาครับ ไปเข้าไป นี่มันได้กลิ่นแสนดี เลยไม่อยากเข้าครับ ปิดประตูคอกก่อนนะครับ โอเคครับ ทุกตัวก็ เข้ามาอยู่ในคอกกันหมดแล้วครับ ปล่อยให้พักผ่อนสักแป๊บนึงครับเดินพักผ่อนสักแป๊บนึง เดี๋ยวจะสุมไฟให้ครับ สุมไฟให้มีควันไล่ตัวลิ้นตัวเหลือบ สารพัดครับ แน่นอนนี่ตัวใหญ่พอสมควรนะ ดูเจ้ากำเป็นไงครับ จับสัตว์ได้ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ผ่านไปหนึ่งรอบแล้วครับแม่หนุน ผสมกับก้าวเจริญไปครับ เจ้าลูกก็ไม่ขึ้นนะ ทั้งเจ้าคาราบาวแล้วก็เจ้ากำไม่ขึ้นครับ ถุงทองนี่จิมมี่นี่บวมขึ้นชัดเจนครับ แต่ยังไม่ถึงเวลาคลอด เพราะว่านมยังไม่ลงครับ <laughs> รักกันดีครับดู ออกได้ไหมออกได้ที่ไหน ถอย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  ถอย ถอย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นาน ถลอกครับงานนี้ สายมุด ตรงนี้ก็ขึ้นสะเก็ดแล้วครับไม่มีปัญหาแล้ว อุ้ย ตัวเหลือบมาครับผม เดี๋ยวต้องขออนุญาตสุมไฟก่อนครับ ครับผม ก็สุมไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ควายก็จะ นอนพักผ่อนแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ว่าแบต หมดเกลี้ยงแล้วครับ ไว้เจอเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติด